ตอนเย็นอ่ะผมมีเซอร์ไพรส์คุณเรนดาด้วยนะ
โอ๊ยจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ๊ย
นางลิลดา มันมาอ่อยพี่พัดอีกแล้ว นางนี่ ถ้ามันชอบอ่อยผู้ชายขนาดนี้ ได้ ฉันจะจัดให้อย่างสาสม ไป ไปจัดการให้ลิลดามันเข็ดหลาบสิ
ครับคุณผู้หญิง เฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้เราไปสนุกกันเว้ย
น้ำเน่าเกิน
อยากทำชั่วเว้ย
น้ำเน่าขนาดเนี้ย อาบน้ำเถอะ
เฮ้ยเจ๋ยเอ้ยทำไมชีวิตกูมาน้ำเน่าอย่างนี้วะ แล้วไม่ภูมิใจอะไรกับอาชีพชายฉกรรจ์เนี่ย ไปหาอย่างอื่นทำให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกล มีอนาคตดีกว่า
เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water-Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำเพื่อให้ผิวพรรณของคุณไม่แพ้น้ำ
ผมขอ reject คำสั่งของคุณผู้หญิงนะครับ ผมขอออกจาก comfort zone
แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ พวกฉันสิ ฉันจะฟ้องคุณพ่อ
เน่าแล้ว น้ำเน่าขนาดเนี้ย ผมว่าคุณผู้หญิงไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายดีกว่าครับ
ปาริสา เลิกได้เลิกนะ ไอ้นิสัยไม่พอใจก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเนี่ย แดกนกหวีดเข้าไปรึไง
เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water-Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำเพื่อให้เส้นผมของคุณแข็งแรง
สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้คุณแม่ดูหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ
ไม่ต้องมาทำดีกับฉัน แม่ทำเป็นมาเรียกแม่ เสแสร้ง
คุณแม่คะ ลิลดาเขาอุตส่าห์มาเยี่ยม
ปลอมสุดๆ เสียแรงที่ฉันไว้ใจ ให้เธออยู่ใกล้
ไปอาบน้ำไป
อืม มึงดูอีป้านี่
ก็เปลี่ยนเป็น KUDOS ก่อน
คนเขาอุตส่าห์มาเยี่ยม แล้วเราจะไปด่าเขาทำไมวะ เรานี่เป็นผู้ใหญ่ที่โคตร toxic เลยว่ะ
เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water-Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำเพื่อให้ทุกการอาบน้ำของคุณผ่อนคลาย เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water-Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำให้เส้นผมของคุณแข็งแรง ผิวพรรณกระจ่างใสไม่แพ้น้ำ พร้อมสายน้ำชุ่มฉ่ำผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้สัมผัสด้วยฝักบัว KUDOS